โอเค one two three four five one two three four five
โอเค โอเคค่ะ
โอเค Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ
ดูเบิร์ด
Bluebird six zero one line up runway one six.
Line one six ครับ Rear Bravo ครับ Bluebird zero one ครับ ready for departure
Bluebird zero one after one time heading one two zero direct Charlie Point one thousand five hundred feet.
Clear for takeoff ครับ direct to Charlie Point ครับ one thousand five hundred feet ครับ โอเค มือจับได้ แต่เราค่อยๆ ช้าๆ นุ่มนวลเหมือนเราเล่นกับแมว มองไกลท้ายทางวิ่งไม่ต้องมองอะไรมาก
ค่ะ
ผมดูทุกอย่างอยู่ โอเค speed อะไร forty fifty
อ่า Best Ocean Ground
fifty-five
สอง Bravo ครับ maintain one thousand five hundred feet ครับ
sixty rotate ดึงเข้าหาตัว ช้าเล็กน้อย
Join over airfield ครับ
หัวเครื่องกับขอบฟ้า ขอบยอดไม้ ยอดไม้ ดูหัวเครื่องตรงนี้กับยอดไม้ไว้ รู้สึกว่าเครื่องเอียงเราก็บังคับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไป
ค่ะ
บังคับกลับมา โอเค ชัด เสียงชัดเจนขึ้น โอเค สามร้อยฟุต flap up
Best Ocean Foxtrot Bravo
รู้สึกว่าหัวเครื่องมัน sink ลง เราดึงเข้าหาตัวเล็กน้อย
Confirm runway in use three four.
เอาให้ตอนนี้เอาให้หัวเครื่องขาวๆเราอะอยู่กับขอบฟ้าไว้ เห็นไหมเกินไป
ค่ะ
เกินไปเรากดลงนิดเล็กน้อย พอได้แล้วหยุดมือ โอเค ตอนนี้ speed แปดสิบ แปด สิบห้าเก้าสิบ
Foxtrot Foxtrot Bravo over airfield join left downwind runway three four.
จับระดับได้
โอเค แล้วแต่เลย อยากทำอะไรทำ แต่เราไต่ขึ้นไปก่อนก็ได้ เข็มสั้นถึงเลขหนึ่ง เข็มยาวถึงเลขศูนย์ แสดงว่าเราอยู่หนึ่งพัน ตอนนี้อยู่เลขหก แต่เข็มสั้นอยู่กึ่งกลาง เราอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ หลักร้อย เข็มยาวหลักร้อย เอ้ย เข็มยาวหลักร้อย เข็มสั้นหลักพัน ตอนนี้เราอยู่หกร้อย
หกร้อย
อ่า เราอยู่สักหกร้อยก็ได้ ทีเนี้ย ถ้าเราให้ดูเครื่องวัดหมด เราจะเครียด แต่ถามว่าขอบฟ้ามีใครไปแก้มันได้ไหม ไม่มีทาง
ค่ะ
ตอนนี้เราดูขอบฟ้าไว้ ประมาณกี่นิ้ว สามหรือสี่นิ้ว
ประมาณสี่
อ่า ประมาณสี่นิ้ว สี่นิ้วปั๊บ จำภาพนี้ไว้ สี่นิ้ว
ออกทะเล
ไม่เป็นไร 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 สี่นิ้ว สี่นิ้ว รักษาสี่นิ้วไว้ ขอบฟ้า ขอบฟ้าไม่ได้หายไปไหน โอเค ดีใช้ได้ เห็นไหม เพิ่มมาแค่ยี่สิบเอง ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันหนักมือไป เราเราไม่ได้ต้องเกร็ง เราแค่ปึ๊บโยก จริงๆสองนิ้วก็ได้เลย แค่เรา control บังคับเล็กน้อย อ่า เดี๋ยวพาไปไหว้พระก่อน
วิวสวยมาก
Touch and go ครับ
อ่า ถ้าจริงๆ ถ้าอากาศดีๆ เราจะเห็นชลบุรีระยอง เห็นเขาสามร้อยยอดเลย
อ๋อ
ฝั่งหัวหินเราก็เห็น ฝั่งประจวบเราก็เห็น
ทะเลบางปะกงใช่ไหม
ใช่ อ่า เดี๋ยวพาไปไหว้พระ คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นดินหมดเลย อ่า พามาไหว้พระใกล้ๆ
สาธุค่ะ
Foxtrot Foxtrot Bravo on final runway three four touch and go.
อ่ะ สิ่งที่เรียนไปเมื่อตอนเช้าไม่เข้าใจบ้างคืออะไร เช่นเครื่องบินหมดแรงยกเป็นยังไง stall มองรอบๆทั่วๆ ถ้าตัวเองมองแบบว่า เฮ้ย มองเรามองจุดเดียว เดี๋ยวอ้วก สักพักเดี๋ยวจะอ้วก พยายามมอง แต่ตอนนี้วิวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ประมาณนี้เราไต่ขึ้นไปก่อน ทางขวามือตรงตรงประมาณปลายปีกที่เราชี้ เนี่ยตรงปลายปีกเลย เป็นวัดพันท้าย
อ๋ออ๋อวัดพันท้ายนรสิงห์
ใช่
สวยค่ะ
เออเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก็ได้
สวยมาก
เมื่อกี้บินตรงมีระดับเลยให้วัดสี่นิ้ว แต่ตอนนี้เราไต่ จริงๆถ้าถ้ามีบทเรียนต่อไปเราก็จะให้ดูความเร็วว่า เราความเร็วเท่านี้เรารักษาเท่านี้ หัวเครื่องบินเนี่ยที่เราเงยลงหรือบินตรงเนี่ย มันคุมความเร็ว มันเหมือนเราเหยียบคันเร่งปกติ แต่เราขึ้นสะพานมันก็จะช้าลง ถ้าเราเหยียบรอบที่ปกติ เพราะนี่เราไม่ได้ยุ่งกับ power เครื่องเลย เดี๋ยวเราให้เร็วกว่านี้เราก็กดหัวลง เดี๋ยวมันก็เร็วเอง โอเค ใกล้แล้ว Hazel check ครับ เดี๋ยว สองพัน คู่ พันห้าร้อย จะถึง พันห้าร้อย แล้ว เอ เอฟ M flap up gear up landing light off S Q seat belt lock and adjust โอเค E engine instrument on green on green on green check L local ไม่อยู่เหนือเมืองเหนือเขาหรือเข้าเมฆข้างหน้าไม่มีเมฆครับ เมื่อกี้เลี้ยวซ้ายรอบขวารอบแล้ว โอเค สิบห้า นิ้วปึ๊บ ดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยปึ๊บ รู้สึกสุดยัง รู้สึกสุดยัง โอเคหย่อนมือปึ๊บ
<laughs>
หกสิบแก้แบงค์เจ็ดสิบแก้ pitch บินตรงบินระดับ Altimeter Stop วี เอส ไอ Reverse Power สองพันสองร้อย เหมือนเดิม เราเสียความสูงไปแค่ สี่สิบ เอง เห็นไหม เครื่อง stall ไม่ได้น่ากลัวเลย อีกทีไหม
Foxtrot Foxtrot
โอเคอีกทีหนึ่งครับ
Bravo left downwind runway three four touch and go.
พันห้าครับปึ๊บอ่ะดึงเองนะ ดึงเองนะ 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 ดึงเองนะ
แล้วหาตัว
ดึงเองนะ อ่ะหย่อนมือ อ่ะดึงไม่สุดเนี่ยเมื่อกี้ไม่เป็นไร เราหย่อนมือไปเลยโอเคหกสิบแก้แบงค์ปึ๊บเจ็ดสิบแก้ pitch อ่ะเดี๋ยวทำให้อีกทีนะ ปึ๊บสิบห้านิ้ว หิ้วหัวหิ้วหัวไว้บินตรงไประดับไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ต้องดึงเข้าหาตัว
อ่าดึงจนแบบว่าเออเครื่องเหมือนเหมือนไม่ไหวละ ปึ๊บพอพอพอโอเคหย่อนปึ๊บ หกสิบแก้แบงค์เจ็ดสิบแก้ pitch บินตรงเป็นระดับ โอเค อ่ะลองบินเลี้ยวซ้ายรอบขวารอบ อ่ะอย่าไปทับวัดเลย <laughs> ไม่ค่อยดี
เออ
<coughs> แต่สำหรับสำหรับนักบินเนี่ยต่างจังหวัดเขาจะไม่ทับวัดเพราะว่าบางทีเขามีเผาศพ แล้วชอบยิงตะไลขึ้นมา ข้อสองก็คือเราจะไม่เห็นวัด อ่าลองดูวัดอยู่ข้างเลยอ่าลองเลี้ยวขวารอบนึง เลี้ยวขวาไม่ต้องกลัวตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นอาจจะเห็นลางๆรู้สึกฟึบแค่นี้พอ ถ้ารู้สึกว่ามันเกินไป ถ้ารู้สึกว่าเรากลัวตายเช่นเลี้ยวมากเกิน เราแบงค์คืน อย่าไปยอมมัน อ่าลองเลี้ยวซ้ายดู ค่อยๆมองจุดหมายที่เราจะไปด้วย
Bravo go around.
เราเลี้ยวให้เหมือนรถว่าเราจะเข้าซอยนี้ เราดูรถ ดูซอยที่เราจะไปเห็นไหมหัวลึกไปหัวลึกไปเราดึงเข้าหาตัวเล็กน้อยพอได้มุมที่เราต้องการ หยุดมือ หยุดมือปึ๊บ โอเค ขึ้นตรง อ่ะอยากลอง G ใช่ไหม อ่ะให้ทำอีกข้างหนึ่ง มองข้างนอกมองข้างนอกอย่ามองข้างในเครื่อง มองข้างนอกไว้มองข้างนอกไว้ ฟึบ
โอ้
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไป
ค่ะ
Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ
Go ahead.
Bluebird zero one ครับเอ่อ อาร์ ที บี Bluebird zero one ครับเอ่อ long final ครับ runway three four low pass one time after low pass ครับ turn right join right downwind runway three four
Yeah, Bluebird zero one, low pass runway three four, altitude not below one hundred feet. After low pass turn left to join left downwind runway three four.
Take caution no not below one hundred feet โอเค เดี๋ยวเราจะ low pass low pass คือเราการเราบินต่ำลงไปเสร็จปั๊บเราก็ดึงให้เห็นแรง G ทีเนี้ยพอขึ้นไปถึงยอดวงเสร็จปั๊บ จะทำแรง G ลบให้ด้วย ไม่ต้องตกใจ Short final runway three four low pass โอเค ความเร็วมาแล้ว เตรียมตัวโบกมือให้กล้อง รอดูแล้ว โอเค เตรียมตัวฮึบฮึบ
โอ
G บวก
้
G ลบ เป็นไง
โอ้ย สุดยอด
Uber zero one ครับ เอ่อ turn base ครับ three four โอเค speed สนามความสูง speed สนามความสูง ปื๊บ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 ชอบมาก ลูกศิษย์ที่ไม่กลัวอย่างเงี้ย ปื๊บมองไกลท้ายทางวิ่งอย่างเดียว หัวเครื่องกับท้ายทางวิ่ง หัวเครื่องกับท้ายทางวิ่ง ปื๊บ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 
ตรง
โอเค หัวเครื่องท้ายทางวิ่ง ดึงเข้าหาตัวเองไว้ ดึงเข้าหาตัวเองไว้ โอเค หยุดมือ หยุดมือ พอพอพอเห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้เราดึงแรงไปปึ๊บ เมื่อกี้เราดึงแรงไป เราเลย เราเลยลอยขึ้นไปอีก Uber zero one ครับ เอ่อ request taxi Bravo ครับ
Roger.
ไม่เป็นไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเป็นแค่ จริง ๆ ก็แค่ชั่วโมงแรก
สนุกมาก
ลงประตูได้เห็นกล้องพอดี โอเค อยากรู้ว่าปุ่มนี้ถ้าเรากด save ออกจะเป็นยังไง กด save แล้วดึงออก กดเลย กดแล้วก็ดึงถอยหลังเลย จุดสุดเลย ยันได้